ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Imon Simon คนเดิมนะฮะ <laughs> วันนี้เราก็อยู่กับเห็นไหมเห็นตัวอะไรบินไปไหมนั่นแหละครับ วันนี้เรามาเล่นกับเอา เล่นกับเออเล่นเกมเออไอหมูนี่แหละครับ อืมนี่เห็นไหมเห็นปะ โอเคฮะทุกคน ถ้าใครชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ โอเคครับทุกคน เข้าเกมกันดีกว่า ไป นี่คือเนื้อเรื่องนะครับ เมื่อราชาหมูได้เห็น อะไรสักอย่าง ได้วางแผน เพื่อจะไปขโมยไข่ และจากนั้นพัดลมที่เปิดอยู่ก็ ดูด แผนผังไปหมดเลย โอเคฮะเข้าเกมมาละ อ๋อ เขามีอธิบายด้วย อืมเข้าใจละ easy ฮะ เกมแนวนี้ สบายฮะ ไปได้ <laughs> โอ้ด่านแรกคือ easy มาก ไปฮะไปด่านที่สองเลย สามดาวเต็มเต็ม โอ้เยอะจัง อะไรวะเนี่ย คือยังไงเนี่ย อย่างนี้ได้ปะ ยังไงวะ อย่างนี้เหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ นี้ ใช่ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ต้องแบบนี้ เพราะว่าตรงนี้มันมีกล่องดาวอยู่ไง แบบนี้ใช่ป่ะ เอออย่างนี้ใช่ไหม ก็ easy อะอย่างสองก็ easy เหมือนเดิม เอ๊ะทำไมเกมนี้มันง่ายอะ โห อะไรวะเนี่ย แบบนี้ ไอ้ด่านนี้ก็ง่ายง่ายอยู่ง่ายอยู่ เอามาใส่สองข้าง แล้วใส่หมูลงไป ใช่ป่ะขอดูก่อนเออน่าจะใช่อะเอาอย่างนี้ ขับลงเลย อ้าว มันไหนวะเดี๋ยวขอดูก่อน เฮ้ยนี่ตรงนี้ตรงนี้มีระเบิดอยู่น่าจะเกี่ยวกับระเบิด น่าจะไปทางนี้อ่ะ ใช่ปะ เอ้า ไม่ใช่ <coughs> ยังไงวะ น้ำหนักเหรอ มัน ไปให้ถึงตรงนั้นไม่ได้ <coughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
Two thousand years later.
น่าจะได้อยู่มั้งเอ้ยเอ้ยลืมลืมลืม <coughs> นี่ไง นี่ เอาไม่ใช่เหรอ ยังไงวะ อย่างนี้เหรอ ที่วะ เอารถติดดิ ก็น่าจะแบบนี้มั้ง ยิงลงไป ไม่ได้ ยังไงวะ ก็มีแค่วิธีนี้นี่ ตุ้ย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 ไม่ได้ ต้องเข้าใกล้ ก็ไม่ได้ ยังไงวะ อย่างนี้อ่ะ อย่างนี้ได้ปะ ตายไม่ถึงหมูกูตาย มันน่าจะเก็บดาวก่อนเนาะ เฮ้ยได้วะได้วะได้วะ เฮ้ยไปดิ เอ้าติด อะไร ขึ้นไป ขึ้นแล้วไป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  เอ้า
A few moments later.
ยังไงวะ งงมากกระดานนี้ มา รถรถดัดแปลง เอ้ามันลงไม่ได้อีก ไม่ได้ โอ้โห ไม่ได้ เอาไงดีวะ ได้ปะ วิทันด้วย สองดาวแล้ว เออ เอ๊ะเฮ้ยมันมีด่านด่านพิเศษด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาซ้ำเอาซ้ำมา ลองแบบนี้ดิ ได้ไหม แบบนี้แบบนี้ เอาหมูไว้ตรงนี้ ไป น่าจะได้แล้วมั้ง นั่นไงได้เว้ย ไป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 ได้สามดาวแล้วเว้ย อืม มันมันเริ่มยากขึ้นนะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปด่าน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 เฮ้ยมันถึงด่านสี่เอาด่านสี่ก่อนนะแหละ อืมอะไรปะเนี่ย เออเอออะไรวะเนี่ย เอ้า แล้วมีแค่ตัวเดียวเนี่ยนะ โอเคไป อ้าว อะไรครับเนี่ย อ๋ออ๋อรู้รู้แล้ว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 เราต้องให้มันได้ดาวตกตกให้ได้ดาว เออ โป่งโอ้ไม่ได้ ชนะมั้ง ด่านนี้ง่ายอ่ะง่ายง่ายง่ายเก็บง่าย เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ด่านด่านด่านพิเศษ อะไรเนี่ย เอออู้กูจะตกลงไปอ่ะ นี่จัง ไงเนี่ย ไปมี ที เอ็น ที ด้วย ว่ามีตั้งสี่อันนะ นี่เหมือนเหมือนรถไฟอะเออ นี่ ที เอ็น ที ไว้ข้างบนนี่ ลองนี้ นี่มีพัดลมด้วย สุดลมสุดลม อ้าว เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่เอา เอา ติด <laughs> ติดอ่ะ
Two thousand years later.
ดูหน้าหมูดิ โง่ ได้สองดาวละ เอาเอาอีกดาวอีกเอ้าแล้วกล่องดาวมันอยู่ตรงไหนวะ อ๋อเห็นแล้วแล้วแล้ว มันอยู่ข้างบนอะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอลองก่อน เราได้ดาว ตัวห้ามใช้นั่นแหละน่าจะได้อยู่มั้ง นี่ไม่ นี่แบบนี้ ถ้าเราไว้ตรง ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เอาไว้ตรงนี้ น่าจะได้อยู่มั้ง นี่ไงแบบนี้ เอ้ย อ๋อ ตรงนี้ เออนี่นี่เยี่ยมเหมือนเหมือนอะไรสักอย่างเหมือนรถอะไรสักอย่างอะ แล้ว มากดระเบิดตรงนี้อะ อุ้ยไม่ถึงอะ มันได้มันได้เอ้าไปไหนวะนั่นอะ กดปุ่ม ได้ อือหือ
Wow.
perfect แล้วกิ้งลงมา เหี้ย หมูหรือเอเลี่ยนวะเนี่ย เอา ติด โอ้ติดอ่ะ มันได้แล้วเมื่อกี้แต่มันติดไอ้กล่องสี่เหลี่ยมอะ โคตร perfect เลย ได้ไหม เลยอะ เอาใหม่เอาใหม่ จังหวะนี้เหรอ เจ้าหมู นายต้องบิน สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น ไป เป๊ะนี่ไง คงไม่มีไม้มาแล้วนะ หมูหรือเอเลี่ยนวะ ไม่มีไม้อะเรียบร้อย ถึงไหมอะ ถึง อืม โอเคครับทุกคนก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับโอเคครับทุกคน ลากันไปก่อนเดี๋ยวค่อยมาเล่นต่อ สวัสดีครับ